ครับกับอีกหนึ่งประสบการณ์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ ผมบ่เคยพ้อมาก่อน ผมก็เชื่อว่าพี่น้องนะครับชาวโรจนพัฒน์ก็สิบ่เคยพ้อนะฮะเพราะว่ามื้อนี้ผมมีโอกาสมาพูดคุยกับคุณแม่รัตนาบุญประสบนะครับอยู่บ้านตีกานะครับอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษซึ่งคุณแม่เองนะครับเป็น บอกง่ายใช่ครับเป็นโรค HIV บอกภาษาบ้านเฮาก็คือเป็นโรคเอดส์นะครับ หลังจากที่คุณแม่เบิด ว่าไงเบิดอะไรตายอยากแล้วกับชีวิตนะครับก็ได้มีโอกาสมาพบปะกับสมุนไพรของเราซึ่งทางบริษัทโรจนพัฒน์เองนะครับก็ มีโครงการนะครับเขาเรียกว่าโครงการสมุนไพรเพื่อสุขภาพสู่ชุมชน คนที่เป็นโรคเอดส์ คันที่แบบว่า หมอบอกว่าให้ทำใจนะครับ
ขั้นสุดท้าย
ก็ ทางบริษัทรักษาฟรีนะครับก็มีโอกาสได้เอายาตัวนี้ให้คุณแม่ไปกินฟรีก่อนนะครับ2 ขวดนะครับผมก็มาพอกับคุณแม่แล้วนะครับมื้อนี้สวัสดีครับคุณแม่รัตนาครับสวัสดีครับ อยากให้คุณแม่เล่าประสบการณ์ของคุณแม่นะครับตั้งแต่ก่อนที่จะมาพ้อยาตรงนี้ นะครับซึ่งเขาก็บ่คิดว่าเขาจะพ้อสมุนไพรตรงนี้นะฮะเป็นโรคอีหยังนะมันเป็นจังไดนะครับ
เริ่มแรกเพิ่นสิเป็นงูสวัสด์
ครับ อืม
กลับไปโรงพยาบาล ไอ้ราชวิถีบอกเพิ่นก็เอาหนังสือหัวเล่มน้อยๆมาให้อ่านมันก็เกี่ยวกับพวกเอดส์ ถ้าเป็นโรคอันนี้มันสิกลายเป็นเอดส์เสียใจแบบที่สุดอ่านแล้วแบบนอนบ่หลับเลยซั่นดอกคิดว่าเจ้าของต้องเป็น
อืม อืม ก่อนนั้นเราบ่ฮู้ว่าเราเป็นเลย
บ่เคยเป็นไข้บ่เคยเป็นหยัง
เฮ็ดจังไดครับบัดจังรู้จักว่าเจ้าของเป็นโรค
ก็เพิ่นเอาไปเจาะปวดหัวก็เลยไปปวดแบบชนิดแบบเป็นบ้าเว้าบ่ฮู้เรื่องแบบด่าแต่หมอเห็นผู้ใดมาซี้หน้าด่าเขาแต่พึดบ่ไว้หน้าเลยว่าจะเนาะมีแต่อันอยากด่า หมอเพิ่นก็เลยจับผูกแขนผูกขาฉีดยาสลบให้เพิ่นก็ไปเจาะหลัง
อืม
เอาน้ำเชื้อมาตรวจเพิ่นก็บอกว่าเขาเป็นโรคเชื้อราขึ้นสมอง เพิ่นก็ว่าสิเคาะสิรักษาไปจนรัตนาหายพุ่นละรัตนาบ่ต้องวิตกกังวลอีหยังจักอย่างนะเพราะว่าคุณหมอมียาให้
อืม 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 อืม
ก็สิคอยหายไปแต่ต้องใช้เวลาเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลยว่าเฮ็ดจังไดเนาะคุณหมอสิบ่ตายบอกว่าเขาเกี่ยวแก่กับอีหยังเพิ่นโรคเอดส์เพิ่นว่า
อืม
โรคเอดส์มันก็ตายตัวมันสิหูเหลือว่าซั่นเนาะมันบ่มียารักษาซั่นนะ
อืม
ก็เลยบ้านเฮาเพิ่นก็ว่ากินยาต้มหมอละ500เขาดี
อืม
หมอละพันเขาก็ดียาพระเพิ่นหาเพิ่นว่าเอามากิน
เอาเดี๋ยวมาต้มกินดีบ่ครับ
ต้มกินแต่มันบ่ดีกินไรก็หาคือเก่าอ้วกคือเก่ามันกินลงไปมันก็หา
อาการมันเป็นยังไงครับตอนช่วงที่มันเป็นหนักๆมันเป็นยังไงเนี่ยอาการ
อาการมันก็
ที่เฮาเป็น
มันจอยมันดำมันเมื่อยมันเบิดแห้งไปซื่อๆแบบมันเฮ็ดหยังบ่ได้เลยนะตาก็บ่เห็นหูขาก็ก้าวไปสิบ่ได้สินะมันลอยอยู่หยังไปเพลียไปเบิดเลยนะ ก็ต้องนอนอยู่แต่หมองหันกินอยู่หมองหันหมอนเอาออกจากหัวก็มาใส่ก้นมานางห้องนางคือว่ามันจอยแห้งมันเจ็บนางพื้นบ่ได้มันเจ็บแล้วก็เอามาห้องด่าเจ้าของนี่ล่ะเว้าง่ายๆเสื้อผ้าก็ถอดอยู่หันคันอยากอาบน้ำครัวก็ตักมาให้อาบต้มให้อาบก็อาบหมองหันละหมองนอนนั่นละ
อืม อืม อืม
เอาผ้าเช็ดซุบน้ำเช็ดเช็ดบ่ให้มันแห้งบ่ให้มันเปียกสินะ
อืม
ครัวก็เฮ็ดน้ำดีอยากกินน้ำร้อนเพิ่นก็ต้มให้อยากกินน้ำกระติกตั้งไว้แล้วก็ต้องใส่ขวดมาวางใกล้ๆพอเฮาไปบ่ได้เฮาก็ต้องเทกินอยู่หัน
อืม ถึงขนาดว่าไปบ่ได้
เบิดแล้วเบิดแล้วผู้ใดเขาก็ว่า อุ้ยอีสาวนี่บ่รอดดอกบ่รอดดอกเพราะว่ามันเหลือทอเขียดแล้วหน้ามันก็ดำดำผู้ใดเขาก็เห็นเขาก็ไปบอกพี่บอกน้องเขาเว้าคนฟังว่า อันอีสาวมันบ่น่าสิเป็นจังซี่นะแต่ต้นมันเนาะลูกมันก็เรียนเก่งทั้งสองคนลูกมันก็เป็นกำลังเป็นสาวน่าสงสารเขาเนาะผู้ใดก็ว่าบางคนเขาก็ว่ามีหยังเขาก็ผากมาให้กินสินะคือว่าอยากกินหยังเขาก็ว่าบอกเขาเด้อเขาสิหามาให้กินคือว่าเขามัน
อืม
หมดแล้วคือว่ามันสิบ่ได้อยู่นำพี่นำน้องอีกแล้วเขาก็ให้กินอยากได้กินหยังเขาผู้นั้นผู้นี้เอามาให้สินะ
เอามาให้กินได้บ่ครับ
เขามาให้กินก็กินบ่ได้คนกินบ่ได้เอาฝากหยังมาก็กินบ่ได้ นี่พี่อ้ายนี่เพิ่นไปหาปลาหาหยังเพิ่นเอามาให้เทื่อละ2-3โตอยากกินของเพิ่นก็กินบ่ได้กินบ่ได้แต่ว่าเพิ่น
ช่วงนั้นถือว่า
มันแย่
เตรียมพร้อมแล้ว
เตรียมแล้วแบบบอกลูกเบิดบอกพี่น้องคนที่เคยมาเล่นน้ำว่า ป้าฮื้อหน้าฮื้อหยังนี่พี่น้องใกล้ๆบ้านค่ะสมมุติว่าข่อยเป็นหยังไปถ้ามาหาลูกข่อยในเด้อเพราะว่า ลูกข่อยเลิกจากเรียนจากบางที่มันสิมาวันศุกร์วันเสาร์สิแบบให้กำลังใจลูกแน่เฮาเบิดชีวิตแล้วสินะ
อืม
แบบสงสารลูก
อืม ครับ คือตอนนั้นเบิดแล้วคือว่างานผมมีความหวังเนาะคุณแม่เนาะ อืม ครับขอกระดาษให้คุณแม่นะ กระดาษ กะจังได๋ล่ะครับแม่จังบอกง่ายถึงว่าคือจังขนหอดกองฟืนกองหยังมาไว้
คิดว่ามันบ่มีคนสิมาเอาไปถิ่มแล้วมันเบิดแล้วมันบ่ใหญ่แล้ว
อื ม
โทรศัพท์ก็โทรบอกพี่บอกน้องว่าเฮาบ่ใหญ่ดอก
อืม ก็คือว่าคนแถวบ้านนี่ฮู้
เขาหูเขาซาเขาลือไปปานใดเขาก็ว่าว่า เฮาตายแล้วเฮาบ่ยังดอกกระโพกดังเขาก็ว่าแม่นแล้วทั้งหัวนอนอีหลีสาวคักๆผู้ใดตื่นคนอื่นตายเขาก็ว่าเฮา
อืม
แต่ว่าเฮาบ่ทันตายหัวใจบ่ทันขาดก็เลยว่าก็เลยบอก เทวดาอยู่บนฟ้าซอยผู้ขาในเด้อลูกว่าท่านใหญ่ลูกว่าท่านมีครอบครัวก็เคยวางสินะ
อืม
แบบอยากให้ชีวิตเขายังอยู่อยากเห็นลูกเรียนจบอยากเห็นลูกได้ทำงานก็เลยขอเทวดาเพิ่นแน่ว่าซอยผู้ขาแน่ผู้ขอบ่เคยทำอย่างผิดมาก่อน มีแต่ความลำบากมาตลอด
อืม
เลยว่าจังซี่ก็เลย
จากมื้อนั้นเนาะที่มันเกิดเหตุการณ์กับคุณแม่เนาะผมก็ อยู่บริษัทผมก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าเป็นจังไดครับมีไผ มาแนะนำให้รู้จักยาตัวนี้นะครับ
ก็คือนี่แหละจันสอนประเสริฐเพิ่นก็บอกว่า
เพิ่นว่าจังได
เพิ่นมาพ้อยาดีสมุนไพร เท้าเอ็นอ่อนแบบ กินแก้โรคทั่วไป ถ้าน้าสาวกินคือสิดีก็แต่ว่ามันแพงบ่พี่อ้ายเพิ่นก็บอกว่าแพงอยู่390ก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดสิได้กินเงินก็บ่มี เฮาบ่มีเงิน ไอ้นิ้งก็เลยว่าสาวโตถ้ากินเด้อถ้าโตกินนี่ปัญหาโตดีขึ้น นิ้งก็โตแสเฮากินโตก็ให้เฮากินก่อนเด้อโตอย่าพาเอาเงินแล้วก็โตอย่าให้ลูกโตมาถามเงินเฮาเด้อค่ะนะมีคนมาถามแบบเฮาเสียใจคือเฮาบ่มีรายได้ในมื้อใดเฮามีเฮาก็สิให้
อืม
ถ้าเงินเดือน500ออกเฮาก็สิให้เพราะว่าเฮามีเงินเดือน500ที่เพิ่นให้แม่นบ่ ถ้าบ่ออกโตอย่ามาถามเฮาย้านเฮาบ่มีเงินให้โตแล้วเฮาสินอนบ่หลับเพราะว่าเฮาสิคิดไปอีกเพราะว่าเฮาบ่อยากเป็นหนี้คนเฮาหาบ่ได้ ก็เลยเว้าสิหมู่ก็เลยเอาทิ้งไว้ให้กินบ่ทันได้เบิด บัดนี้ก็เพิ่นหมอก็บอกว่า บริษัทเขาบอกมาว่าถ้ามีคนเป็นโรคเลือดบวกให้ถ่ายเอกสารไปส่งเพิ่นจะให้ยามากินฟรีก็เลยให้ลูกไปถ่ายมาให้ ให้เพิ่นมาเพิ่นก็ให้ยาไป2
อืม
ขวดนี่แหละไอ้ จันสอนประเสริฐเอายาไปให้ก็กิน3 ขวดบ่ทันเบิดซ้ำก็ลุกได้ ไปได้
จากที่ลุกบ่ได้คือเบิดแล้วกับชีวิตนี้
แล้วเบิดกับชีวิตบ่มีอิหยังอีกแล้ว
หลังจากกินไปแล้ว ดนปานใดครับจังรู้สึกว่ามันดีขึ้น
ได้อาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
จ้ะ
รู้สึกว่าจากที่กินข้าวบ่ได้ก็กินได้บ่ครับ
หิวข้าวจังหิวข้าว
ซึ่งแต่ก่อนนี้บ่หิว
บ่หิวกินบ่ได้ผู้ใดเอาหยังให้ก็กินบ่ได้ ซื้อของกินนั่นอิหยังมาก็ซื้อแต่กินบ่ได้ก็ไปใส่ตู้เย็นไว้แม่ก็จมให้ว่าอิหยังมาผ่านก็บ่ให้พลาดซื้ออย่างเดียวยัดตู้เต็มตู้จนบ่มีหม้องไว้แม่ก็จมก็เสียใจก็ให้เพราะเฮากินบ่ได้เฮาก็เก็บไว้ย้านมันเสียแม่นบ่เฮาย้านมันเหี่ยวผักก็ได้
อืม
เพราะเฮากินบ่ได้แต่เฮาหิวอยู่แต่เฮากินบ่ลง
อืม
กระเพาะบ่รับ กินหยังก็บ่รับเขาก็คิดว่าเป็นวัณโรคกระเพาะ
คือ จอยแล้วเบิดแล้ว
จอยแล้วเหลือแต่กระดูกแล้วน้ำหนักมันก็เหลือ 40
อืม วันนี้กินไปเบิดประมาณจักขวดครับจังรู้สึกว่าเจ้าของ
เบิด2 ขวดนั่นล่ะ2 ขวดคู่กัน
ตอนนี้เป็นจังไดผมถามหน่อยครับคุณแม่
ตอนนี้บ่เมื่อยมีแฮงอยากไปหันมานี่แล้วก็คิดว่าสิเฮ็ดเวียกได้คิดว่า จาก
ไปหน้าไปยังไดบ่ครับซุมื้อนี้
ไปได้ไปใส่เบ็ดได้คืนละเป็น10 โลได้ปลาจากบ่เคยไปนาเลยบ่เคยเห็นต้นข้าวก็ไปเห็นแล้วไปเก็บบักหอยโลละบาทมาขายชีวิตเฮาบ่เคยเป็นจังซี่เป็นหยังเฮาต้องไปเก็บบักหอยโลละบาทหนักก็หนักเป็นหยังจังสู้เพราะความเฮาถูกเฮาบ่มีเนาะ
อืม
แต่ก่อนเฮาเป็นคนที่บ่อึดเงินอึดทองเฮาคนหา แบบหาหยังก็ได้เงินแบบว่าเป็นคนที่คล้ายๆว่าบ่ยอมเจ้าของดอกเป็นคนที่เก่งใน
ก็แสดงว่ากินยาเข้าไป
ความสามารถนะ
ชุดหนึ่งนี่คุณแม่สามารถที่จะ กลับมาเป็นคุณแม่คนเดิมได้
คิดว่า บอกลูกได้เลยว่าแม่บ่ตายดอกลูกมีคนอัน ไอ้บริษัทยาเพิ่นใจดีเพิ่นให้แม่กินยาฟรีโทรบอกลูกอยู่โรงหมออุบลนี่ว่าแม่ดีขึ้นแม่กินข้าวได้น้ำหนักแม่ขึ้นวืบวืบวืบแล้วก็แม่ก็หิวแต่ข้าวแม่ก็นอนหลับ หน้าแม่บ่ดำแห้งขึ้นได้ลูกขี้มินหมอมันออกเบิดแล้วก็เลยบอกลูกสินางบ่มาบ้านบ่อาทิตย์ใดนางสิมาแม่อยากให้นางมาแม่สิพาไปแม่สิพาไปเบิ่งบริษัทเพิ่นเพราะว่าบริษัทเพิ่นใจดีเพิ่นให้ยามากินฟรีแล้วก็ชีวิตเฮาที่ตกอยู่ในขี้ต้มมันก็ขึ้นมาจากขี้ต้มแล้ว
อืม อืม หน้าตาสดใสขึ้น
เฮาบ่ตายแล้วเฮาอยู่ได้อีกแล้วลูกเฮาก็สิได้ทำงานเฮาสิได้เห็นลูกอยู่เฮาคือสิบ่ทันตายดอกคนที่ว่าเฮาตายนั่นมันสิตายก่อน
อืม
เพราะว่า เฮามียาบ่แม่นยารักษาโรคเอดส์ใดยารักษาโรคเบาหวานโรคความดันโรคปวดขาขาอ่อนขาหมดกำลังแต่ว่าเฮาเป็นโรคเอดส์เฮากินแล้วเฮาถือ
อืม ครับ
แล้วก็อยู่ได้ย้อนเพิ่นนำว่าคันแม่นบริษัทยานี่บ่ล่มนะคือสิบ่ตายง่ายถ้ารถบ่เหยียบ
อืม ครับ ครับ
ก็เลยว่าจังซี่
โอ้
ก็ลูกก็ดีใจว่า
ก็ สรุปว่าเนาะคุณแม่เนาะคุณแม่ก็มีชีวิตกลับขึ้นมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งซ้ำเกิดใหม่เนาะคุณแม่เนาะ
กลับขึ้นมาแบบเฮาได้เกิดใหม่ จ้ะ คนที่เป็นโรคคือเฮาบ่กล้าเปิดเผยเปิดโตเขาก็สิได้กินเขาก็สิได้ดีขึ้นคือว่าชีวิตเฮามันหาบ่ได้ยามันซื้อได้ เกิดมาชาติหนึ่งชาติเดียวก็ให้มันอยู่ไปฮอดเฒ่าซะอย่าให้มันตายก่อนเฒ่าลูกเฮาก็ยังบ่ทันมีครอบครัวก็เลยเว้ากับลูก
อืม
ลูกก็ว่าแม่ไปก็ไปติแม่ใส่เสื้อผ้าตัวใดแม่ก็ไปค้นเห็นในกระสอบตินี่ตั้งแต่นางกำลังเกิด21ปีนี่เสื้อผืนนี่ลูกก็ไปรีดให้
ครับก็ถือว่าขอบคุณนะครับคุณแม่หลายๆที่ให้ข้อมูลนะครับกับทาง บริษัทเฮาก็ขอบคุณคุณแม่อีกครั้งหนึ่งที่คุณแม่กล้าเปิดเผยนะครับ
บ่ปิดดอกเว้า
เปิดเผยโตนะครับตัวเองนะครับ ให้กับทางสมาชิกเฮาได้ รับฟังนะครับก็ผมก็อึ้งนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับขอบคุณคุณแม่อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ